ครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็ กลับมาเบิ่งงัวนะครับงัว อันนี้เป็นคู่แม่ลูกนะครับคู่แม่ลูกเอ่อ ตั้งแต่เอ่อตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ท้องนะครับ สมัยนี้ตะกี้เป็นตัวนี้นะครับท้องลูกท้องก็คืออีตัวนี้นะครับ ที่มันออกมาแล้วนะครับ สมัยตะกี้เป็นให้แสนหนึ่งนะครับ ก็สมัยงัวแพงๆนะครับ ตอนนี้บ่รู้เหลือจักหมื่นนะครับ นี่ฮะ สองแม่ลูกนะฮะ แต่ตอนนี้ตัวนี้ท้องอยู่ครับท้องในหกเดือนละนะครับ หกเดือนนะ แล้วก็สิมีอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ ตัวนี้ได้เจ็ดเดือน นะครับ ตอนนี้ท้องได้เจ็ดเดือนละนะครับตัวนี้ อืม นี่เจ็ดเดือนเดี๋ยวตัวนี้ก็คลอดมาแล้วก็ แต่ยักซี่หาเดือนนะครับเพิ่งว่าเพิ่นสิขายเพิ่นว่าซั่นนะ เดี๋ยวให้เพิ่นขายนะครับเก็บตางามๆแม่กับลูกนี่ไว้นะครับ ถ้าเอ่อ ตัวแม่เนี่ยนะครับตัวแม่นี่คลอดออกมานะครับเพิ่นก็สิเอ่อเก็บไว้สามตัวคือเก่านะครับมันจังบ่หลายนะครับเพิ่นเลี้ยง นะครับอืม โอ้ มันหายอยู่ผมบ่ลึงกับมันนะครับ อยู่ โอ้ นี่ฮะ อยู่ประมาณนี้นะครับผมก็เบิ่งลักษณะงัวบ่เป็นนะครับพามาเบิ่งงัวซื่อนะครับ อ่าส่วนพันธุ์ก็บ่ฮู้คือกันนะครับ ผม ผมว่าน่าจะเป็นลูกผสมนะครับ คิดว่านะ นะครับ อ่าตัวลูกมันก็อ่าแม่มันก็บ่มีเขานะครับตอนพอมันมาผสมก็บ่มีเขา นะครับลูกมันก็ออกมาเป็นแม่สาวบ่มีเขานะครับ แต่ก็เป็นหยังบามันบ่นะครับ ผมก็บ่ฮู้ฮะ <coughs> ผมเป็นกูรูนะครับ อ่าในเบื้องด้านข้างนะครับนี่ ด้านข้างนะครับ โบสประสัทเพิ่นว่าแม่นบ่บ่ดำนะ ดำบ่ ฮะ แต่ลูกมันสิออกสีเข้มๆจักหน่อยนะครับ โอเคครับประมาณนี้ครับผมเอามาเบิ่งว่าอันนี้ก็ หกเดือนนะครับเดี๋ยวใกล้คลอดแล้วนะครับอีกสามเดือนสี่เดือนนะครับ ใกล้คลอดแล้ว นะ โอเคครับผมครับสวัสดีครับ